นี่นะครับ ตอนที่เราชาร์จเนี่ยไฟจะขึ้นอยู่ 13.4 นะครับ นี่นะฮะ ผมถอดออกนะฮะ ปุ๊บ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พอดีผมได้สั่งแบตเตอรี่ลำโพงบลูทูธมาชุดหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นแบตลิเธียมไอรอนฟอสเฟตนะฮะเป็นแบตขนาด 32700 อนุกรมกันอยู่ 4S หรือว่า 4 เซลล์นะครับ แรงดันของเขาจะอยู่ที่ 12.8 นะฮะแต่ถ้าเกิดชาร์จเต็มก็จะอยู่ที่ 14.6 โวลต์ ค่าความจุของแบตชุดนี้จะอยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์อาวนะฮะ BMS จะทนกระแสอยู่ที่ 30 แอมป์นะฮะมาดูแรงดันชาร์จกันนะครับแรงดันชาร์จอยู่ที่ 14 ถึง 14.6 โวลต์นะครับและก็กระแสชาร์จเนี่ยควรจะ มากกว่าหรือ 2 แอมป์ขึ้นนะฮะ แบตลูกนี้นะครับผมได้มาในราคา 700 กว่าบาทนะครับสั่งมาเฉพาะตัวแบตนะฮะส่วนอะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยสั่งอีกร้านหนึ่งนะฮะอยู่ที่ 141.18 บาทนะครับสำหรับลิงก์อุปกรณ์เนี่ยผมจะแปะไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะฮะอะแดปเตอร์ชาร์จเนี่ยเขาจะเป็นแบตเฉพาะเลยนะฮะก็คือลิเธียมไอรอนฟอสเฟตโดยเฉพาะนะครับ แรงดันชาร์จอยู่ที่ 14.6 โวลต์นะฮะนี่นะครับกระแสชาร์จอยู่ที่ 2 แอมป์นะฮะ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมจะแนะนำการต่ออุปกรณ์แบตเตอรี่ทั้งชุดนี้นะฮะก่อนที่จะเข้าแอมป์จิ๋วนะครับว่ามีวิธีการต่อยังไง เดี๋ยวก่อนอื่นมาดูอุปกรณ์กันก่อนนะฮะ นอกจากแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตชุดนี้แล้วนะครับก็จะมีโมดูลวัดความจุแบตเตอรี่นะฮะเขาจะบอกเป็น
ตัวนี้
แรงดันของแบตและก็เปอร์เซ็นต์ของแบตนะครับว่าเหลือแล้วก็เต็มอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็แจ็ค XT60 นะครับไว้ต่อ connector ระหว่างแบตกับตัวที่ชาร์จนะครับตัวนี้จะเป็นแจ็ค DC ชาร์จนะฮะแล้วก็ main switch on off ซึ่งเป็นสวิตช์โยกนะครับ แล้วก็สายนะครับจะเป็นสายไฟขนาด 14 AWG ซึ่งเป็นสายซิลิโคนนะฮะผมสั่งมา เป็นสายคู่นะครับและอีกอุปกรณ์ตัวหนึ่งก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จนะฮะตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์ 14.6 โวลต์ กระแสชาร์จอยู่ที่ 2 เดี๋ยวผมจะทำเป็นวงจรการต่ออุปกรณ์ทั้งหมดนะครับว่ามีวิธีการต่อยังไงตามวงจรเลยนะครับ
แอมนะฮะ
สายไฟที่ต่อออกจากแบตเตอรี่จะมีขนาด 14 AWG นะฮะซึ่งเป็นสายสีดำแดงที่ต่อออกจากแจ็ค XT60 มาเข้าแจ็ค DC ชาร์จสีแดงเป็นบวกสีดำเป็นลบต่อสายสีแดงออกจากขั้วบวกของแจ็ค DC ชาร์จมาผ่านสวิตช์ main on off มาเข้าแอมป์จิ๋วบลูทูธสายสีดำต่อออกจากขั้วลบของแจ็ค DC ชาร์จมาเข้าแอมป์จิ๋วบลูทูธขั้วลบต่อสายไฟเลี้ยงของโมดูลวัดความจุแบตเตอรี่ต่อออกจากขา on ของ main switch สายสีดำขั้วลบของโมดูลวัดความจุต่อมาเข้าขั้วลบของแจ็ค DC ชาร์จและนี่ก็คือวงจรภาคจ่ายไฟที่ใช้แบตเตอรี่ของแอมป์จิ๋วลำโพงบลูทูธนะฮะแบตแพ็คลูกนี้จะเป็นแบตลิเธียมไอรอนฟอสเฟตขนาด 12.8 โวลต์แรงดันเต็มที่ 14.6 โวลต์นะฮะความจุของแบตที่ 6 แอมป์อาวนะฮะที่ชาร์จจะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จลิเธียมฟอสเฟตโดยเฉพาะนะครับมีแรงดันชาร์จอยู่ที่ 14.6 โวลต์ 2 แอมป์นะฮะ ขั้นตอนแรกนะฮะผมจะทำการต่อสายเข้ากับแจ็ค XT60 ตัวนี้นะครับเขาจะมีขั้วบวกลบบอกอยู่นะฮะสายสีแดงต่อที่บวกแล้วก็สายสีดำต่อที่ลบนะครับผมก็จะใส่ท่อหดเข้าไปก่อนนะครับดำแดงนะฮะแล้วก็ทำการบัดกรีนะครับสายสีแดงต่อที่ขั้วบวกของแจ็ค XT60 นะครับสายสีดำต่อที่ขั้วลบของแจ็ค XT60 นะครับ สายจะมีขนาด 14 AWG นะฮะเขาจะทนกระแสได้ค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับก็ถือว่าเหมาะในการใช้งานนะครับ หลังจากนั้นก็หุ้มท่อหด ตรงขั้วต่อที่เราบัดกรีไปนะครับให้เรียบร้อยนะฮะก็เผื่อนะครับกันช็อตกันอะไรนะฮะก็จะทำให้การต่อสายเรียบร้อยด้วยนะครับหลังจากที่ทำการบัดกรีและหุ้มท่อหดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะประกอบแจ็คนะครับนี่นะฮะซึ่งในจุดนี้นะครับเราก็จะต่อเข้ากับขั้วของแบตเตอรี่นะบางชุดที่เราสั่งมาเนี่ยเขาจะต่อสายมาแค่2เส้นนะครับดำแดงที่ออกจากบอร์ด
พอแบตนะฮะ
BMS เท่านั้นนะฮะเราจะต้องมาต่อเพิ่มแบบนี้นะครับเพื่อเวลาเราไปนำไปใช้งานเนี่ยเราก็มาเสียบแล้วก็ไปต่อเข้ากับพวกสวิตช์วัดโวลต์แล้วก็ตัวบอร์ด แอมป์จิ๋ว อีกทีหนึ่งนะฮะ ต่อไปเราก็จะทำการต่อสายในชุดชาร์จนะครับ ก็จะจ้ำเข้าหาแจ็ค DC ชาร์จนะฮะดูวงจรประกอบไปด้วยนะครับ จะสังเกตว่าตำแหน่ง ground เนี่ยเราจะจำหากันหมดนะครับที่ออกมาจากแจ็ค XT60 ที่มาจาก BMS ของแบตนะฮะเราก็จะทำการบัดกรีนะครับ เริ่มต้นที่ขั้วลบของแบตก่อนนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีสายขั้วลบอยู่2เส้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับต่อไปนะครับก็จะทำการ บัดกรีสายขั้วบวกนะครับก็จะจำ2เส้นเหมือนกันนะครับ ขากลางนะของแจ็ค DC ชาร์จเราก็จะได้ขั้วบวกขั้วลบนะครับที่ออกมาจาก แบตนะครับ ก็ทำการหุ้มท่อหดให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าสายค่อนข้างจะมีตะกั่วเยอะนะฮะเพราะว่าสายมันจะเส้นใหญ่หน่อยนะครับ ก็หุ้มท่อหดให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะไปแตะช็อตกันนะครับเวลาใช้งานเสร็จจากแจ็ค DC ชาร์จแล้วนะครับผมก็จะต่อสายขั้วบวกนะครับของตัววัดโวลต์นะครับจุดนี้จะต่อที่ขา on ของ main switch นะฮะเพราะว่าผมจะให้ตัววัดโวลต์เนี่ยจะติดพร้อมกันกับการเปิด on สวิตช์ main ของวงจรนะครับ ก็จะใส่ท่อหดให้เรียบร้อยนะฮะ นี่นะครับ ก็หดท่อหดให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะไปประกอบเข้ากับสวิตช์นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเลยก็ประกอบสวิตช์เข้าที่ขั้วบวกของแบตนะครับคือสายสีแดงนะฮะ นี่นะครับ
ครับหลังจากที่เราบัดกรีแล้วก็ต่อสายตามวงจรเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะทดสอบนะครับ ก็ทำการเสียบแจ็คนะครับ XT60 นะครับอันนี้ตัวผู้อันนี้ตัวเมียนะฮะเราก็เสียบเลยนะครับปึ๊บนะครับ แล้วก็ on switch นะครับ on switch ก็คือ on switch นะครับตัววัดโวลต์ถึงจะติดนะฮะ ปึ๊บนะครับ นี่นะครับวัดโวลต์ติดแล้วนะฮะ ตัวนี้วัดโวลต์วัดได้อยู่ 13.2 นะครับ แล้วก็ผมตั้งมาแล้วนะฮะก็คือตอนนี้แบตผมมีอยู่ 73% นะฮะ
ตัวโมดูลจะบอกชนิดของแบตด้วยนะครับ อักษร F ที่ขึ้นโชว์ก็คือลิเธียมฟอสเฟตนะฮะ ผมตั้งไว้แล้วนะครับ
แล้วก็มาดูว่ามิเตอร์นะครับวัดปลายสายฝั่งนี้นะครับ มิเตอร์เนี่ยวัดได้ 13.2 เหมือนกันนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับก็แสดงว่าการต่อเนี่ยถูกต้องนะครับ มีอยู่แค่นี้นะฮะไม่ยากนะครับ ก็ต่อตามวงจรเลยนะฮะ นี่นะครับ แบตนะครับแล้วก็ connector นะครับ main switch นะครับวัดโวลต์นะครับ แล้วก็สายต่อไปใช้งานนะนี่นะครับ จุดนี้เราก็ไปต่อที่บอร์ดได้เลยนะครับนี่นะครับ นี่นะฮะ บวกลบนะครับ
ก่อนที่จะทำการทดสอบการชาร์จนะฮะ เดี๋ยวผมจะวัดไฟอะแดปเตอร์ชาร์จให้ดูนะครับ ว่าเขาจะปล่อยไฟออกมาที่กี่โวลต์นะครับ ไฟที่วัดได้ก็อยู่ที่ 14.5 โวลต์นะครับ ซึ่งเป็น ไฟ DC นะฮะ นี่นะครับ ทำการทดสอบการชาร์จแบตดูนะครับ ว่าเวลาเราเสียบชาร์จแล้วเนี่ยแรงดันที่อ่านได้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเราวัดที่อะแดปเตอร์ได้ 14.5 นะครับ ตอนชาร์จจะขึ้นกี่โวลต์ และไฟที่โชว์ในโมดูลวัดแบตก็อยู่ที่ 13.2 โวลต์นะฮะ
นี่นะครับไฟอะแดปเตอร์ผมติดนะครับเป็นสีเขียวนะครับที่ยังไม่ได้เสียบชาร์จนะฮะ มาเสียบชาร์จดูนะครับ ดูสถานะชาร์จนะครับ นี่นะครับ ตอนที่เราชาร์จเนี่ยไฟจะขึ้นอยู่ 13.4 นะครับนี่นะฮะ ให้ผมถอดออกนะฮะ ปุ๊บ นี่นะครับ 13.3 นะครับตอนแรกเป็น 13.2 นะเสียบไปแป๊บเดียวนะครับ เป็น 13.3 แล้วนะฮะ นี่นะครับก็จะ ปุ๊บนะครับนี่นะครับ 3.4 นะฮะนี่นะครับ อันนี้คือชาร์จอยู่นะครับ ตอนนี้สถานะชาร์จอยู่นะครับ 3.5 นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นเป็น 80% นะครับนี่นะ ก็จะชาร์จไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ เห็นฮะก็ถือว่าการต่อวงจรของเราก็ สมบูรณ์นะครับ ก็รอไปใช้งานได้เลยนะครับเราก็ไปต่อกับแอมป์จิ๋วได้เลยนะฮะ
ก็ชาร์จไปสักพักหนึ่งนะฮะ แบตก็จะเต็มนะครับ ก็อยู่ที่ 14.5 โวลต์นะครับ ขึ้นที่ 100% นะฮะ นี่นะครับ หน้าจอโชว์ที่ 100% นะฮะ ตอนนี้ผมเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จอยู่นะครับ ยังไม่ได้ถอดนะฮะ เดี๋ยวมาถอดออกดูนะครับว่าหน้าจอจะโชว์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ถอดออกแล้วนะฮะ หน้าจอโชว์อยู่ที่ 14.4 โวลต์นะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 100% นะฮะนี่นะครับสำหรับโมดูลวัดแบตเนี่ยเราสามารถที่จะตั้งได้นะครับ ว่าจะให้ติดตลอดหรือว่าติดแล้วดับนะครับ ตัวนี้ผมตั้งให้ติดแล้วดับนะครับ มากดใหม่นู่นละฮะ กด ตัวปุ่ม on ข้างล่างนะฮะถึงจะติดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ
นี่นะฮะเวลาใช้งานจริงเราก็จะนำเอาตัวบอร์ดนะครับ มาเสียบเลยนะฮะตัวนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบด้วย TB21 นะครับ มาเสียบเข้านะฮะให้ดูนะครับ ก็จะเสียบนะครับปุ๊บนะครับเพราะว่าผมต่อเป็น connector บวกลบนะครับ จากแบตนะฮะนี่นะครับ ก็เราก็จะ on สวิตช์นะครับ ปึ๊บนะครับ โมดูลวัดก็จะติด อยู่แป๊บหนึ่งนะฮะนี่นะครับ คือแรงดัน ความจุที่โชว์อยู่นะครับ ก็คือ 95% นะครับ แล้วก็ตัว TB21 เนี่ยเราก็จะต้องมา on สวิตช์ ตัว ในบอร์ดอีกทีหนึ่งนะฮะปึ๊บนะครับนี่นะฮะติดแล้วนะครับ นี่นะครับ สำหรับวงจรชาร์จแบตนะครับสำหรับภาคจ่ายไฟ ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้นะ
ครับเนื้อหาในคลิปนี้นะฮะถือว่าเป็นคลิปพื้นฐานนะฮะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะประกอบแบตเตอรี่เข้ากับแอมป์จิ๋วบลูทูธที่จะประกอบเป็นลำโพงบลูทูธนะฮะซึ่งการต่อแบบนี้ก็สามารถที่จะไปใช้งานจริงประกอบลงตู้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ